你好。
你好，我叫มลิสาขุนนอก
我叫รุจาหานา
我叫นภาพร พอศรี
我叫ชัชชัยศรีชุม
我叫พนิตา สุนกระโทก
1. นครต้องห้ามตั้งอยู่ใจกลางของกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศจีน พระราชวังแห่งนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้า แม้แต่ข้าราชการชั้นสูงยังต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ จึงเรียกพระราชวังนี้ว่าพระราชวังต้องห้าม กำแพงเมืองจีนหรือกำแพงหมื่นลี้ เพราะมีความยาวถึง 6,350 กิโลเมตร กำแพงเมืองจีนสร้างเมื่อ 2,500 ปีมาแล้ว จุดประสงค์เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางตอนเหนือ และนับเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกด้วยค่ะ
3. สุสานจินซีฮ่องเต้ สุสานของจักรพรรดิแห่งพระราชวงศ์ฉิน ที่เต็มไปด้วยหุ่นดินเผาของทหารและม้านับหมื่น ว่ากันว่าจินซีฮ่องเต้มีพระบัญชาให้สร้างมหาสุสานเพื่อเป็นที่พักผ่อนชั่วนิรันดร์โดยใช้ช่างฝีมือและคนงานกว่า 700,000 คน ปั้นหุ่นทหารจากแบบที่เป็นคนจริง เมื่อปั้นเสร็จคนที่เป็นแบบจะถูกสังหารให้เป็นวิญญาณมาสถิตในหุ่นเพื่อพิทักษ์สุสานทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครพบที่ฝังพระศพของจินซีฮ่องเต้ และที่นี่ก็กลายเป็นหนึ่งในที่มหัศจรรย์ที่ตะลึงกันทั่วโลก 4. Glass Mountain ในเมืองหยางโจว เป็นภูเขาที่สวยงามและมีชื่อเสียงมาก ตั้งอยู่ที่มณฑลกวางซี ซึ่งอยู่ทางใต้ของจีน ทิวทัศน์ที่สวยงามของที่นี่คือ การมองจากหยางโจวเป็นเขตเทศบาลเล็กๆ บริเวณชานเมือง กุ้ยหลิน ซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลกวางซี
5. หางโจว ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของจีน เป็นสวรรค์บนดินที่ล้อมรอบด้วยทะเลสาบซีหู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมือง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากที่สุด 6. จิ่วจ้ายโกว เป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติทางตอนเหนือของมณฑลเสฉวนประเทศจีน มีทะเลสาบที่สวยมหัศจรรย์เหลือจะบรรยาย ยิ่งในฤดูใบไม้ร่วง สีเหลืองของใบไม้สะท้อนผ่านสีเขียวของผืนน้ำ เกิดเป็นภาพที่สะกดทุกสายตา
7. พระราชวังโปตาลา ตั้งอยู่ที่กรุงลาซา เขตปกครองตนเองทิเบต ประเทศจีน ปราสาทนี้ถูกสร้างในลักษณะของวังซ้อนวัง พระราชวังนอกเรียกว่าวังขาว เพราะทาสีขาว สร้างเสร็จปีค.ศ. 1648 พระราชวังชั้นในเรียกว่าวังแดง ได้ชื่อตามผนังที่ทาสีแดง สร้างที่หลังวังขาวเกือบ50 ปี ปัจจุบันพระราชวังโปตาลากลายเป็นพิพิธภัณฑ์และสถานสักการะ ภายในวังขาวมีสำนักงานโรงเรียนศาสนา ส่วนวังแดง เป็นส่วนที่ยังใช้ประกอบพิธีกรรม เป็นศูนย์รวมใจของโปตาลา 8 เดอะบัน เซี่ยงไฮ้ เดอะบัน เป็นภาษาเยอรมันหมายถึงจุดนัดพบ หรือที่ชาวจีนเรียกว่า ไหวท่าน คือพื้นที่ที่อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำหวงปู้ ทิวทัศน์ที่น่าสนใจบริเวณนั้นก็คือเหล่าตึกที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปในยุคศตวรรษที่ 19 ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นนิทรรศการการแสดงสถาปัตยกรรมนานาชาติ
9 Giant Panda and เฉิงตู อยากชิมอาหารพื้นเมืองอันมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ไม่ควรพลาดเฉิงตู หนึ่งในเมืองสวยงาม และเป็นแหล่งที่รวมอาหารเด็ดที่สุดในซีอาน พร้อมสัมผัสแพนด้ายักษ์อย่างใกล้ชิดที่สถาบันวิจัยการผสมพันธุ์สัตว์ และ 10 Modernity in Hong Kong ความล้ำสมัยที่สุดของจีนสัมผัสได้จากฮ่องกง เชื่อกันว่าหากอยากเห็นภาพตระการตาและไฮเทคของบ้านเมืองพี่จีน ให้ข้ามไปที่เกาะเกาลูนฝั่งฮ่องกงแล้วมองกลับมา และภาพนั้นจะปรากฏอยู่ตรงหน้าค่ะ
ค่ะกิจกรรมนะคะ เพื่อนๆสนใจสถานที่ท่องเที่ยวไหนในประเทศจีนบ้างคะ?